กลุ่มขนมลาวิสาหกิจชุมชน รายงานเงินสดรับจ่ายของกิจการตามสรรพากรกำหนด รายงานเงินสดรับจ่าย รวมรายรับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมรายจ่าย ห้าพันสามร้อยห้า บาท คงเหลือ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท
สอง การคำนวณต้นทุนผลิตต่อหน่วย ค่าวัตถุดิบทางตรง ดี แอล รวม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่าแรงงานทางตรง ดี แอล รวม แปดร้อย ค่าใช้งาน ค่าใช้จ่ายในการผลิต เอ็ม โอ รวม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า การคิดค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ที่ใช้งานมากกว่าหนึ่งปี วิธีคิดแบบเส้นตรง สูตร การคิดราคาเสื่อมเท่ากับราคาทุนสินทรัพย์ วงเล็บที่ใช้ที่ใช้ได้มากกว่าหนึ่งปี อายุการใช้งาน ค่าเสื่อมราคารวมต่อปี สอง สองร้อยยี่สิบสอง บาทต่อปี ค่าเสื่อมราคารวมต่อปี สองร้อยยี่สิบ บาทต่อ สิบสอง เดือน เท่ากับ สิบแปด สิบแปดจุดห้า บาทต่อเดือน ต้นทุนการผลิตผลิตรวม วัตถุทางตรง ดี แอล สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่าแรงงานทางตรง ดี แอล แปดร้อย ค่าใช้งาน ค่าใช้จ่ายในการผลิต เอ็ม โอ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ต้นทุนการผลิต ห้าพันสามร้อยห้า ต้นทุนการผลิตต่อหน่วย ห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า
งบกำไรขาดทุนเดือนสิงหาคม พ.ศ. สองห้าหกเจ็ด รวมค่าใช้จ่ายทางการตลาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมค่าใช้จ่ายในการบริหาร สองร้อย รวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเท่ากับค่าใช้จ่ายทางการตลาดบวกค่าใช้จ่ายในการบริหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวก สองร้อย เป็น หนึ่งพันสามร้อย งบกำไรขาดทุน หนึ่ง ยอดขาย หนึ่งหมื่น จำนวนเงินต่อหน่วย หนึ่งร้อย สอง หักต้นทุนขายวัตถุทางตรง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่าแรงงานทางตรง แปดร้อย ค่าใช้จ่ายในการผลิต หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รวม ห้าพันสามร้อยห้า จำนวนเงินต่อหน่วย ห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า สาม กำไรขั้นต้น ห้าพันสามร้อยเจ็ด จำนวนเงินต่อหน่วย ห้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด สี่ หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายทางการตลาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่าใช้จ่ายในการบริหาร สองร้อย รวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หนึ่งพันสามร้อย จำนวนเงินต่อหน่วย สิบสาม ห้า จากการดำเนินงาน สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า จำนวนเงินต่อหน่วย สองพันหกร้อ เก้าสิบห้า หก รายได้อื่น ไม่มี เจ็ด กำไรก่อนหักภาษีและดอกเบี้ย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แปด ดอกเบี้ย จ่าย หนึ่งร้อย เก้า ภาษีบุคคลธรรมดา กรมสรรพากร ไม่มี สิบ กำไรสุทธิ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า
งบแสดงฐานะการเงิน ณ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด งบแสดงฐานะการเงิน สินทรัพย์ สินทรัพย์หมุนเวียน เงินสด เก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท รวมสินทรัพย์หมุนเวียน เก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ถุง สามสิบ บาท ผ้า สองร้อย บาท กระป๋อง แปดสิบ บาท ตะกร้า สามร้อยห้า บาท กะละมัง สองร้อยห้า บาท มีด ห้าสิบ บาท ถุงใส่ขนมลา แปดสิบ บาท เตาแก๊ส สองร้อยห้าสิบ กระทะ แปดสิบ บาท ตะหลิว ยี่สิบ บาท หม้อ สี่สิบ บาท กระชอน สามสิบ บาท รวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมสินทรัพย์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า บาท หนี้สินและส่วนของเจ้าของ หนี้สิน ศูนย์ บาท ส่วนของเจ้าของ เงินลงทุนจากสมาชิก เจ็ดพัน บาท กำไรสะสมสุทธิ สี่พันหกสิบห้า บาท รวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า บาท